안녕하세요 สวัสดีครับผม Kyutae Oppa ก็อยากจะบอกว่าก็ตามชื่อคลิปนะครับว่าวันนี้จะไม่บ้าแต่งตัวหล่อที่สุดในชีวิต วันนี้เลยทุกคนเนี่ยแต่งตัวหล่อไหมอยากจะบอกว่ากูไม่เคยแต่งตัวหล่ออย่างนี้ในชีวิตเลยนะก็ต้องกระทืบไลค์กดแชร์และกดติดตามแล้วก็ขอบคุณ Kyutae Oppa คนบ้าคนนี้ด้วยนะ ก็ตั้งแต่ผมเริ่มคลิปมาหลายคนก็คอมเมนต์ว่าอยากให้เกาหลีบ้าคนนี้ไม่บ้าสักหนึ่งวันผมจะโชว์ให้ดูว่าความหล่อของผมมันประมาณไหนนะทุกคนอยากจะบอกผมเป็นคนที่โคตรหล่อนะถ้าผมอยู่เฉยๆแต่งตัวก็โคตรเฟี้ยว ทำไมกูชอบโยนเหรียญวะแต่เพื่อจะให้ทุกคนมั่นใจ 100% ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะไปขอเบอร์สาวนะทุกคนแต่งตัวหล่ออย่างนี้พูดจาหล่ออย่างนี้ผมมาจีบสาวมาตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้วนะทุกคนเดี๋ยวผมจะทำประมาณนี้เฮ้ยคุณสาว จีบยังไงดีวะทุกคนอยากจะบอกว่ากูก็ไม่ได้จีบมานานแล้วสมัยอยุธยาก็นานแล้วนะ ก็ตอนนี้เราจะไปห้างกันนะห้างอะไรไม่รู้เดี๋ยวก็ไปดูกันอยากจะบอกคลิปเนี่ยจะดูไม่เคยบ้านะทุกคนเพราะกูหลอกกันไป
What the hell?
ก็ทุกคนก็บอกอยากให้กูไม่บ้าใช่ไหมล่ะ จัดไปเดี๋ยววันเนี้ยวันนี้จะไม่มีความฮาเลยเว้ยไปกัน ทุกคนคนหล่อคนนี้ก็มาถึงแล้วนะเซ็นทรัลพระราม 9กูเข้ามาปุ๊บใช่ไหมกูรู้สึกว่ากูหล่อที่สุดในนี้กูมั่นใจอ่ะทุกคนก็อยากให้จีบคนไหนบอกมาคนไหนพี่เลือกเลยเลือกเลยไม่ใช่แค่หล่อแล้วก็เท่นะทุกคนแต่สายเปย์ด้วยนะทุกคนดูเหรียญเกียนนะครับเหรียญเป็นกิโลวันนี้
เขาเรียกว่ากระเป๋าหนักมากคนนี้
กระเป๋าหนักมาก ทุกคนที่ผมกังวลอย่างเดียวใช่ไหมเล่นหัวใจของผู้หญิงมันไม่ดีอะเนาะเข้าใจไหมเล่นหัวใจผู้หญิงอะ มันไม่สมควรนะดิคนอย่างกูจีบแล้วมันเจ็บอะทุกคนไม่ใช่กูเจ็บนะหมายถึงคนนั้นจะเจ็บกูหล่อไปอะไรอย่างนี้เนี่ย เจอสาวๆแล้วเจอ target แล้วเดี๋ยวเอ้ยสาวๆ มี ควรเมื่อกี้มันเป็นการ warm up เฉยๆนะครับกูไม่คิดว่ามันจะขนาดนี้ ทุกคนอยากจะบอกตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันมั่นใจกับแฟชั่นของผมมากเดี๋ยวผมจะไปถามสาวๆว่าแฟชั่นอันนี้นะครับที่ผมใส่อยู่จะให้กี่คะแนนอะไรประมาณนี้นะสาวสวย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 เส้นเปล่าสวัสดีครับสวัสดีครับ พี่ครับอยากจะบอกวันนี้ผมหล่อไหม ให้คะแนน1 ถึง 10กี่คะแนน8 เต็ม 10หรอนี่เขาเขินนะครับจริงๆอยากให้10แต่ให้ได้แค่8นะทุกคนอยากจะบอกว่านี่รู้สึกว่าคนมองเยอะมากเพราะกูหล่อ เดี๋ยวจุดประสงค์กูคือต้องจีบสาวนะกูทำอะไรของกูนี่พี่ครับผมขออนุญาตให้คะแนนแฟชั่นของผม1 ถึง 10ได้ไหมครับ1 ถึง 10 1ในดวงใจ นี่ครับแฟชั่นผมให้กี่คะแนนครับ1 ถึง 10ขอแค่คะแนนได้ไหมครับ
เอา5แล้วกัน
โอ้โห สูงมากพี่ให้กี่คะแนนดีครับสไตล์ผม6เลยเหรอ
เอาหนึ่งเลยนะคะ
1เลยเหรอ1ในดวงใจ พี่ครับ ขอคะแนนแฟชั่นของผม1 ถึง 10 1 ถึง 10 1 ถึง 10
3อ่ะ
3เลยเหรอ
5ก็ได้5 5 ให้เท่าไหร่เมื่อกี้ให้เท่าไหร่นะ5
5
5 5อ่ะเพิ่มขึ้นมาให้อีกได้ให้7ให้7
ถ้าผู้ชายแต่งตัวแบบนี้มาขอเบอร์จะให้ไหม
ไม่ได้
อ้าวเหรอขอเบอร์ได้ไหมครับ
ไม่ได้
ทุกคนเกิดอะไรขึ้นกับผมแต่งตัวหล่อไปเขาก็เลยไม่ให้เบอร์อะไรประมาณนี้หรือเปล่านะมุกจีบสาว 2018 สิ่งที่บางกว่ากระดาษก็คือใจเราเวลาเห็นเธอยิ้มนั่นแหละเจ็ดแม่ สิ่งที่บางกว่าใจเราก็คือ
ดูได้ตัว เธอลองไหม
สิ่งที่บางกว่าครีมนี้ก็คือหัวใจเราที่เวลาเห็นเธอ
โอ้ยหัวใจละลายแล้วค่ะ
ไอ้จะบอกว่าในแฟชั่นวันนี้ให้กี่คะแนนครับกี่คะแนน
อันนี้อะไรอ่ะ กินอะไรมาเนี่ย
นี่อะไรวะนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันมันเป็นแฟชั่นดีไซน์
ไป ซักก่อนแล้วเดี๋ยวให้10คะแนน
ครีมนะครับครีมบำรุง
hand cream ค่ะบำรุงมือนะ
อ๋อบำรุงมือใช่ไหม
มือจะได้นุ่มๆ
สิ่งที่นุ่มกับมือเขาคือหัวใจของเธอ มุกอะไรเนี่ยเกาหลีเล่นมุกไม่เป็น
มุกจะเอาแตกแล้ว
เดี๋ยวมุกสนุกว่ะ มุกจีบสาวแม่ง work อะทุกคนเมื่อกี้เห็นเป่าใจละลายเลยอะทุกคนเก็บของเธอยังเก็บได้แล้วทำไมจะเก็บเราไว้ในใจเธอไม่ได้เก็บของก็ยังเก็บได้แล้วทำไมหัวใจเราเก็บไม่ได้ เดี๋ยวขอโทษครับทุกคนรู้สึกว่าตอนนี้ผม มีปัญหานะทุกคนมีปัญหาอาจจะหล่อไปนะเดี๋ยวกูต้องกลัวกูต้องแต่งตัวน้อยลงกว่านี้ว่ะแต่งตัวน้อยลงเดี๋ยวผมจะไปโน่นเห็นเปล่าอ่านว่าอะไรลูกพี่ Robinson Robinson เนี่ยทุกคนกูจะไปเดี๋ยวผมจะไปขอคำแนะนำมันว่าแบบให้กูแต่งตัวอะไรประมาณนี้นะจัดไปไหมไป เอาล่ะทุกคนก็มาเข้ามาใน Robinson แล้วนะเดี๋ยวมาหาเสื้อผ้าที่แบบหล่อๆอะไรประมาณนี้สวัสดีครับสวัสดีครับคือผมมีปัญหาสไตล์ไหมครับทำไมรู้สึกว่าผมไปจีบสาวแล้วไม่มีใครชอบผม
เปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่
ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่ใช่ไหมครับแนะนำตัวไหนครับตัวไหนอ๋อ Playboy ผู้ชายเล่นทุกคน I'm gay แบบนี้ก็ได้ใช่ไหมจะบอกว่ามันอันนี้หล่อกว่านะผมใส่อยู่ตอนนี้หล่อสุดแล้วในนี้จะบอกว่าเสื้อผ้าเยอะมากเลยทุกคนแบบดูดิ ว่านั่นเสื้ออะไรอ่ะนั่นสวยมากเลยผมชอบสีเขียว กางเกงเดี๋ยวหากางเกงสวยๆตัวหนึ่ง โอเคทุกคนตอนนี้ก็ดูชั้น Playboy เสร็จแล้วนะเสื้อผ้าไม่ได้มีแค่ชั้นเดียวแบบแต่ว่ามันมีหลายชั้นเลยแบบเยอะมากๆอะทุกคนอยากจะบอกเดี๋ยวผมจะขึ้นชั้น3นะทุกคนเป็นเสื้อผ้าบุรุษอยากจะบอกกูเป็นบุรุษนะทุกคน ทุกคนก็ดูดิโอ้ยไอโซนนี้แม่งหรูว่ะ อ่ะพี่คือผมหล่อจนแบบไม่มีใครให้เบอร์ผมพี่แนะนำเสื้อผ้าหน่อยได้ไหมแนะนำเสื้อผ้าหล่อๆ
ไปรุ่นเลยค่ะเนี่ย
ESP
ESP เนี่ย
ไหนดูดิวัยรุ่นวัยรุ่นทุกคนมันก็จะแบบแนวฝรั่งฝรั่งอเมริกานะทุกหรือ G 2000นะที่วัยรุ่นชอบใส่กันเย้ เฮ้ยแบบนี้ก็เฟี้ยวดีตอนนี้ผมแต่งตัวหล่อแต่ว่าอยากหล่อกว่านี้ครับต้องทำยังไงดีครับเอาแบบหล่อแบบว่าตบตาสาวแล้วสาวหลงไหล
อ๋อปกติหน้าตาหล่ออยู่แล้ว
ไม่บอกเขารู้ครับไม่ต้องบอกเขารู้
นี่เป็นแบบ business look หรือว่าเป็น casual look ครับผม
ลุคจีบสาวครับ ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะแต่ผมจะเอาลุคจีบสาวเนี่ยเอาแบบโอปป้าโอปป้านิดนึง
ใส่เป็น chino ก็แล้วกันนะครับผม chino เป็นทรง skinny fit ก็แล้วกันนะครับนี่ใส่บอลเอว32ไหมครับ
โอ้ คุณรู้ไซส์ผมได้ไงครับ
น่าจะประมาณนี้ครับผม
โอ้รู้แล้วรู้เลยเหรอเธอจะดูหรูๆนิดนึงสาวๆจะได้แบบว่าหลงไหล
ลุคประมาณนี้ชอบไหมสีโทนของฟ้า
สวยอะ ทุกคนก็เป็นยังไงล่ะ อยากจะบอกตั้งแต่ตอนนี้นะครับผมจะจริงใจนิดนึงแล้วผมจะหล่อนะทุกคน เข็มขัดเข็มขัดเข็มขัดอะไรดีโอ้มันทางการไปเปล่าอันนี้มันเหมือนแบบ
หรือว่าจะเป็น
เอาไว้ตีแบบว่าในหนังอะที่ตีกันอะ ใช่เนี่ย พี่ครับสไตล์ผมอะยังหล่อได้อีกเพิ่มอะไรดี
กางเกง
ไม่กางเกงอะซื้อขายาวสีนี้ตัดอยู่
อ๋อ
ถามจริงถ้าผมแต่งอย่างเนี้ยไปจีบสาวสาวจะติดไหม
ติดอยู่แล้วแหละหน้าตาหล่อขนาดนี้
ติดอยู่เร็วอ่ะ รอยครับ เข็มขัดแบบว่าดูวัยรุ่นนิดนึงมันดูเด็กๆนิดนึงอันนี้ใส่แล้วผู้หญิงจะหลงไหลไหมครับ
หลงรักเลยครับ
หลงรักเลยใช่ไหม โหทุกคนดูหรูไหมหรูมากเลยนะครับราคาก็หรูมากเลยนะครับทุกคน <coughs> งั้นผมจะเอาตัวนี้แล้วกันโอเคทุกคนได้เข็มขัดมาตัวหนึ่งแล้วนะ รู้สึกว่ามั่นใจขึ้นนะ แต่ก็ชุดแต่ก่อนก็หล่อกว่าอยู่แล้วเนาะใช่ไหมชุดอันก่อนมันหล่อกว่าอยู่แล้วต่อไปนี้ผมอาจจะไม่ใช่ผมก็ได้เพราะว่าผมอาจจะหล่อเกินไปนะครับทุกคนอาจจะตกใจก็ได้นะครับทุกคนอาจจะแบบอึ้งเลย
Girl, the magic girl. 넌 너무 놀라워. 투명한 flower 같은 baby.
โอป้าคนหล่อคนนี้จะไปจีบสาวกันคนก็คงมั่นใจแล้วว่ากลัวหล่อกว่าอีโตะใช่ไหมโอ้ยจะบ้า น้องคนนั้นอะโมเดลเนี่ยโมเดลเกาหลีรู้จักไหม
รู้จักค่ะ
รู้จักใช่ไหมหล่อไหมวันนี้
หรอค่ะ
ขอเบอร์น้องจะให้ไหม
ไม่ได้
เอาไม่ให้เหรอ
ไม่มีสติ
ไม่มีสติน้องพูดอะไรนะ หล่อยังครับหล่อยัง หล่อแล้วใช่ไหม
ก็หล่อแล้วค่ะ
พี่ครับขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมครับคือผมจะถ่ายให้เพื่อนดูครับเพื่อนผมไม่เชื่อเรื่องนางฟ้า แถบซ้ายนิดนึงได้ไหม หัวใจเราจะได้ตรงกัน ไปไหนไปไหนไปไหนมีอะไรจะถามมีอะไรจะถามพี่เก็บของเป็นไหมครับเก็บของ
พี่เก็บของเก็บเป็นค่ะ
เก็บเป็นแล้วทำไมถึงพี่ไม่เก็บหัวใจของผมมาเก็บในใจพี่
โอ้ย
พี่มีไลน์ไหมครับสนใจบริจาคให้ผมไหมครับให้หรือไม่ให้
มี
ทุกคนทำไมเขาไม่ให้อะผมทำอะไรผิดเอาละทุกคนก็คลิปนี้ก็จบกันแค่นี้แล้วกันคนหล่อคนนี้นะครับต้องกลับบ้านแล้ว เฮ้ยกูหล่อไม่เป็นวะเอามาเอามาว่าไงสาวๆก็คลิปนี้ก็จบกันแค่นี้นะ ก่อนจะจบคลิปนะครับผมมีอะไรจะฝากกับทุกคนนะครับเกี่ยวกับ Robinson เนี่ยเลยนะ Fashion and Jeans ครับผมที่ผมแต่งตัววันนี้ Robinson นะครับกำลังหานักรีวิวหน้าใหม่อยู่ครับเพื่อให้เข้ามาร่วมแข่งรีวิวห้างสรรพสินค้า Robinson นี้นะมารีวิวในโซนของยีน and Fashion ก็เราก็มาแล้วก็รีวิวได้หรือว่าเราจะซื้อของจาก Robinson นี้แล้วกลับไปถ่ายรีวิวที่บ้านก็ได้นะครับโจทย์ของการรีวิวโซนนี้ก็คือแต่งตัวยังไงให้คนมองเหลียวหลังเป็นกูตอนนี้ก็กติกาง่ายๆเลยก็อัดคลิปรีวิวของตัวเองนะครับแล้วก็อัพคลิปบนเว็บไซต์นะครับที่ www.robinsonreviewer.com ครับผมนอกจากโซนนี้นะครับยังจะมีโซน beauty แม่และเด็กและของใช้ของแต่งบ้านอีกด้วยได้หมดผู้ชนะ4คนนะครับที่ชนะการแข่งขันนี้นะครับก็จะมีโอกาสที่ถ่ายร่วมกับเสือร้องไห้ด้วย Tiger Cry เพื่อนๆผมเองไม่ใช่แค่นี้นะแล้วก็มีมูลค่ารางวัล 250,000 เป็น gift voucher ครับซึ่งเราจะซื้อของอะไรก็ได้ใน Robinson นี้ครับพวกเราก็ติดตามรายละเอียดนะครับได้ที่เพจ Facebook Robinson หรือ www.robinsonreviewer.com ครับผมนั่นแหละก็คลิปนี้ก็จบแค่นี้แล้วกันกูหล่อเกินตอนนี้แบบด้านหลังแบบโอ้โหเห็นไหมคนเต็มเลยอย่าไปมองอย่าให้ใครรู้เนี่ยทุกคนถ้าใครชอบคลิปเกมกระทืบไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะแล้วก็กดกระดิ่ง ก็เจอกันในคลิปต่อไป